สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆเพจวิกผมแท้ครึ่งหัวและวิกผมใหม่ครึ่งหัวทุกคนรวมไปถึง Facebook ของพัฒานิสุหงสาวงด้วยนะคะ หนาวนี้อยากอุ่นนะคะ ต้องใส่วิกผมครึ่งหัวช่วยนะคะ นอกจากจะอุ่นแล้วยังสวยด้วย เออ ถ้าใครที่ไปเที่ยวแบบว่าขึ้นเหนือนะคะ หรือว่าจะล่องใต้ หรือว่าจะอยู่อีสานบ้านเฮานะคะ แพมบอกไว้เลยว่าวิกผมนอกจากจะสวยแล้วนะคะ ยังสร้างความอบอุ่นให้กับ ร่างกายได้ด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราใส่วิกเนี่ยมันจะเหมือนเราใส่หมวก ถ้าคนที่ไม่ชอบใส่หมวกนะคะ แต่ถ้าเราใส่ทั้งวิกทั้งหมวกก็จะอุ่นมากยิ่งขึ้นเป็นสองเท่าเลยเนาะ วันนี้แพมก็มาทักทายแบบสบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องการใส่วิกผมครึ่งหัวนะคะ มันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะ มันแก้ปัญหาคนที่มีปัญหาผมเสีย แล้วก็คนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกแบบแพมนะคะ วันนี้ใส่สีชมพูมาเลยนะคะ ซึ่งลิซ่ากำลังมานะคะ ช่วงนี้ขอนิดนึงเนาะ เออโอเค ใครสนใจอยากจะปรึกษาทัก inbox เข้ามา หรือว่าจะทักไลน์แพมมี่หกสิบสามก็ได้นะคะ หนาวนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ ไม่ใช่เป็นหมอนะ แต่ว่าเป็นห่วงค่ะ